สุดจริงอะไรจริงวะ เออ คอมโบอีกแล้ว โอ้ยห้าร้อยหกบาท อือหือ ไม่ต้องเข้าแล้วฟรีเกมอะ เล่นข้างนอกนี่แหละ โอ้โห สุดจริง ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้จะมารีวิวเกม Candy Burst นะคะ เป็นเกมของค่าย พี จี ด้วยพี่น้อง ก็จะมาลองดูว่าจะรอดหรือเปล่า เกมเก่าแต่แจ๋วนะคะ ก็ใครอยากจะมาลองก็มาลองดูได้ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คอมเมนต์ให้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยก็แล้วกัน เด้อพี่น้องจ๋า ก็อย่าลืมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ใครอยากจะเอาสูตรเจ้าไปใช้ อยากจะเข้ากลุ่มวันธรรมติดต่อสอบถามแอดมินได้เลยนะคะ เพื่อนจ๋า แอดมินของเราคอยบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เดี๋ยวจะบอกให้ มาเดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าทุน สามร้อย บาทจะรอดไหมนะคะ วันนี้เอาทุนมาแค่นี้ก็เพียงพอ มาลองดูด้วยเบ็ด ยี่สิบ บาทแล้วกันนะคะ เพื่อนจ๋า ก็หวังว่าจะรอดนะคะ มาเดี๋ยวเราเริ่มหมุนกันเลยนะคะ เป็นเกมที่เก่าแต่แจ๋วนะคะ ก็ยังเล่นอยู่เหมือนเดิมไม่หายไปไหนนะคะ ก็ยังแตกอยู่เหมือนเดิม ทุนร้อยก็เล่นได้เพื่อนจ๋า เดี๋ยววันนี้เอาทุนแค่สามร้อยไปก่อน โอ้โห กำลังดีเลย อื้อหือ โอ้โห ยังไง โอ้โห อื้อหือ เก้าสิบเอ็ด บาทเลยทีเดียว โอ้โห ดูสิ ดูสิ เอาดิ โอ้โห อันนี้ยังไงอะ คอมโบเลย โอ้โห คอมโบเลยท่านผู้ชมค่ะ แคนดี้เบิร์ดคูณสอง วาซ่าน สามร้อยสี่สิบ กว่า โอ้โห เหลือจะเชื่อนะ ก็แตกดีอยู่นะ โอ้โห โอ้โห หมุนไม่กี่รอบ ได้เต็มเต็ม คอมโบอีกรอบ สามร้อยกว่าบาท สุดจริงอะไรจริงนะ โอ้โห ต้องตาม ต้องตาม บอกแล้วว่าเก่าแต่แจ๋วนะคะ เหลือจะเชื่อ โหดจริงอะไรจริงจริงๆ โอ้โห จอกนี้ยังไง สี่สิบแปด เอาดี โอ้โห บึ้ม บึ้ม บอกเลยว่าอึ้งเลยนะคะ เอาดี โอ้โห พันกว่าแล้วอะ ยังไม่หายแบบแตกอยู่เลยอะ โอ้โห หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด นะคะ ถือว่าแตกดีเพื่อน อื้อหือ เงินรางวัลระดับซูเปอร์นะคะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด มา หมุนต่อนะคะ โอ้โห แตกข้างนอกขนาดนี้นะ ข้างในเข้าไปข้างในแล้วมันจะแตกขนาดไหนล่ะเฮ้ย อ่ะ เบ็ดยี่สิบเริ่มไม่ดีแล้ว เบ็ดสามสิบเลยแล้วกัน อ้าว bet สามสิบก็จะไม่ดีหรือไง เออ สวย เรียบร้อยฮะ สวย combo ไปเลยสิจ๊ะ โอ้โหห้าร้อยห้าสิบเอ็ด บึม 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 ไรเหรอ โอ้โห ก็ combo ไปเลยสิคะ สุดจริงอะไรจริง บอกแล้วว่าเก่าแต่แจ๋วยังวะ โอ้โห เราจะเชื่ออีหลีวะ สุดจริงอะไรจริงวะ เออ combo อีกแล้ว โอ้โหห้าร้อยหกบาท อือหือ ไม่ต้องเข้าแล้วฟรีเกมอะ เล่นข้างนอกนี่แหละ โอ้โห สุดจริง โอ้โห สองพันแล้ว โอ้โห สองพันยี่สิบเก้า เป็นเกมแคนดี้ที่แตกดีที่สุดที่เคยเล่นมานะคะ โอ้โห ทุนสามร้อยแตก สามพันสองร้อยแล้ว ก็ใครอยากจะมาลองก็มาลองดูได้ ลิงก์สมัครอยู่ใต้คอมเมนต์ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยก็แล้วกันนะคะ เพื่อนจ๋า โอ้โห สองพันยี่สิบเก้า วะสั้น มา เบ็ดห้าสิบเลยแล้วกัน นั่นละ สวย เรียบร้อยฮะ ร้อยหกสิบเจ็ด เออ ระเบิดไปเลย เอาให้มันสุดๆไปเลย เออ scatter เห็นแล้วสองตัว มันต้องเข้าแน่ๆ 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 กัดฟันละเด้อ โอ้โห ยังไม่เห็น ยังไม่เห็น เรียบร้อย โอปะชเย โอปะชเย พี่น้องจ๋าสิบหมุนฟรี มันยังไงเนาะนี่ มันต้องแตกแล้วป่ะ โอ้โห ก็แตกน้อยอยู่นะแก อันนี้เป็นเกมจับคู่นะคะ สุดจริงอะไรจริงอยู่นะแม่ มันจึ้งอยู่ เออ โอ้โห ดอกนี้ คูณสองไปเลยสิคะ โอ้โห เอาดี เอาดี โอ้โห สองร้อย โอ้โห เบิร์ดแบบไม่ไหวเลยอะ เบิร์ดแบบไม่พักไม่ผ่อนอะไรเลย โอ้โห ดอกนี้ combo ไปเลยสิคะ โอ้โห แคนดี้เบิร์ดคูณสิบ นั่นแหละ แก๋ว แก๋วมาก สุดจริง เออ ได้ฟรีในฟรีเรียงมันเลยจ้า ถือว่าดีเด้อจะบอกให้ โอ้โห ฟรีในฟรีมาอีก เจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบห้า แตกดีไปไหนก็ไม่ทราบนะคะ โอ้โห สิบสองหมุนฟรี ได้เพิ่มข้างในมา ตื่นเต้น โอ้โห เครือข่ายอะไรไม่ว่างวะ โอ้โห มากำลังดีเลยเนี่ย จะมาเครือข่ายอะไรไม่ว่างวะ โอ้โห แตกดีอยู่นะ อือหือ ยังไง อือหือ โอ้โห จึงอยู่ จึงอยู่ เอาเด้ เอาเด้ แตกโบ๊ะบ้าอย่างนี้ก็ชอบอ่ะสิครับ อือหือ โอ้โห ต้องนอนอีกตื่นหนึ่งปะเนี่ย โอ้โห ยังไม่หยุดแตกอีกนะ หมื่นสองแล้วนะ สวย อือ ก็หลายดีอยู่ เออ อือหือ โอ้โห สุดจริงอะไรจริง โอ้โห สามร้อย โอ้โห หกร้อยห้า คือหมดคำจะพูดอ่ะเพื่อน คือมันแตกแบบ ไม่หยุดเลยอ่ะ เอาให้พอนะ เอาให้พอ เออ เอาให้พอ เออ เอาให้พอ อือหือ เออ เอาให้พอ มา สปินสุดท้ายแล้ว โอ้โหเค ก็เยอะนะ ยี่สิบสองหมุนฟรีอะ ได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เลยนะ โอเคท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพอก่อน เดี๋ยวไว้ มารีวิวใหม่เนาะ ถือว่าได้เยอะมาก ทุนสามร้อยกำไร หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยห้า บาท รวมทุนด้วยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยแล้วกัน เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาเหมือนเดิม อย่าลืม ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ก็ขอตัวลาเหมือนเดิม สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย